สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี 2 ค่ะ ที่อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ซึ่ง pattern ของเราค่ะ ก็จะมีที่เด็กๆเห็นเลย 2 อันนี้ค่ะ ก็คือ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองจะเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองนะคะ แล้วก็ a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสองจะอยู่ในรูปของ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ซึ่งตัวอย่างแรกค่ะ จะอยู่ใน pattern นี้ก็คือ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองซึ่งสิ่งที่เด็กๆจะต้องเขียนคือ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองซึ่งในตอนนี้เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าเราจะมีเลข 2 คูณ a b a ก็คือตัวหน้า b คือตัวหลัง อ่ะ คราวนี้คุณครูขออนุญาตเขียนเท่ากับตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น x กำลังสองบวก เราจะเขียนตามสูตรลูก 2 อ่ะ 2 ตัวนี้มาจากไหน มาจากสูตรนะคะ มาจากนี่เลยที่คุณครูให้ คราวนี้ a กับ b a มันคือ x ใช่ไหมคะ b คือตัวสุดท้าย คราวนี้ค่ะคุณครูจะเขียน x แล้วก็ 2 เนี่ยคูณอะไรได้ 14 นั่นก็คืออะไรคะ 7 ใช่ไหมลูก แสดงว่าตัวหลังก็จะเป็น 7 ยกกำลังสอง ซึ่งให้เด็กๆดูตรงนี้ 14 เนี่ย มันคือ 2 คูณกับ 7 ถูกไหมคะ 2 คูณ 7 ได้ 14 แล้วก็เขียน x คราวนี้ถ้าเราจะจัดรูป เราก็จะได้แล้วค่ะว่า มันก็จะเท่ากับ x บวกกับค่าคงที่ตัวหลังลูก นี่ ก็คือ x บวก 7 ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปอันนี้ลูก x กำลังสองเขียนไว้เหมือนเดิม 12 คืออะไรคูณกันคะ 12 ของเราก็คือ 2 คูณอะไรลูก 2 คูณ 6 ถูกไหมคะ อ่ะ เราก็แยกได้แล้ว 2 ตัวนี้มาจากไหน มาจากสูตรค่ะ อ่ะ x แล้วก็คูณ 6 เพราะฉะนั้นตัวหลัง ก็จะเป็น 6 กำลังสอง เด็กๆเห็นไหมว่าค่าไม่ได้เปลี่ยนนะคะลูก ตั้งแต่ตัวอย่างนี้เลยนะ ตัวหน้า x กำลังสองเหมือนเดิม 14x ก็เปลี่ยนให้มันเป็น 2 คูณ x คูณ 7 49 ก็คือ 7 กำลังสองเห็นไหมคะ ค่าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แค่เราเปลี่ยนหน้าตามันเฉยๆ เช่นเดียวกันอันนี้ x กำลังสองเหมือนเดิม 2 คูณ x คูณ 6 ก็มีค่าเท่ากับ 12x 6 กำลังสองก็ได้ 36 เหมือนกัน ถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูป ก็จะได้อะไรคะ x บวกกับตัวหลังค่ะ ตัวหลังของเราคือ 6 x บวก 6 ทั้งหมดยกกำลังสอง ตัวอย่างถัดมา x กำลังสองเขียนไว้เหมือนเดิม 10 ของเราก็คือ 2 คูณอะไรคะ 2 คูณ 5ก็จะได้บวก 2 ตัวหน้ามาจากสูตร คูณ x คูณ 5 บวกกับ 5 ยกกำลังสอง 5 กำลังสองได้ 25 เหมือนเดิมเห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้มันก็เหมือน a นี่ก็คืออะไรคะ b ถูกไหมลูก เราก็จะได้ออกมาค่ะ ก็คือ x บวก 5 ทั้งหมดกำลังสอง ต่อไปข้อนี้ x กำลังสองบวก 16x บวก 64 ค่ะ x กำลังสองเขียนเอาไว้เหมือนเดิม 16 คืออะไรคะ 2 คูณ 8 เพราะฉะนั้นก็จะได้ 2 คูณ a คือ x b ของเราคือ 8 แล้วก็บวกกับ 8 กำลังสองเห็นไหมคะ 8 8 64 เท่ากันเลย เขียนใหม่ได้เป็น x บวก 8 ทั้งหมดกำลังสองค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องสังเกตคือบวกบวกแบบนี้เห็นไหมคะ พจน์กลางเป็นบวกพจน์หลังเป็นบวก เราจะเขียนได้เป็น a บวก b ทั้งหมดกำลังสอง ต่อไปเป็นพจน์กลางติดลบค่ะเด็กๆ เห็นไหมพจน์กลางเป็นลบพจน์หลังเป็นบวก เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็คือ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสอง ทำเหมือนเดิมค่ะ ตัวหน้าเขียนเอาไว้เหมือนเดิม ลบ2จากสูตร แล้วก็ x 2คูณอะไรได้ 6 2คูณ3ก็จะเป็น 3 ค่ะ แล้วก็บวก 3กำลังสอง ถ้าพจน์กลางติดลบกำลังสองสมบูรณ์ของเราก็จะเป็น x ลบ3ทั้งหมดกำลังสอง ตัวอย่างนี้ค่ะ x กำลังสองลบ 20x บวก100ก็จะเป็น x กำลังสองลบอันนี้2คูณ10ใช่ไหมลูก ก็จะเป็น2คูณ x คูณ10ค่ะ บวก10กำลังสอง ก็จะได้ออกมาเป็น x ลบ10ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ถ้าพจน์กลางติดลบเวลาเขียนกำลังสองสมบูรณ์ก็จะต้องเป็นลบนะคะ อันนี้คือข้อที่ให้เด็กสังเกตนะ บางคนก็คือเพลินค่ะ บวกไปหมดเลยไปดูตัวอย่างถัดมา อันนี้ x กำลังสองเขียนเอาไว้เหมือนเดิมลบ2คูณ x 2คูณอะไรได้18 2 9 18คูณ9บวกกับ9กำลังสองก็จะได้ x ลบ9ทั้งหมดกำลังสองวันนี้เราจะต้องจัดรูปพหุนามของเราให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ต่อไป22 2คูณอะไรลูก2คูณ11 11ก็เขียนลงมาลูก ตัวหลังก็คือบวก11 11กำลังสองก็คือ11 11ได้121เห็นไหมคะ เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมเลย แค่เราเปลี่ยนหน้าตามัน คราวนี้เขียนให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็จะเป็น x ลบ11ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ไม่ได้ยุ่งยากเลย แค่เปลี่ยนพหุนามให้อยู่ในรูปกำลังสอง จริงๆแล้วอะลูก เนี่ย อย่างอันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูลองเขียนให้ดู ก็คือถ้าเราแยกเป็น2วงเล็บอะลูกจำได้ไหม แยกตัวประกอบ2วงเล็บอะไรคูณกันได้81แล้วก็รวมกันได้ลบ18นั่นก็คืออะไรคะ x ลบ9คูณกับ x ลบ9ใช่ไหม9 9เนี่ยลบ9ลบ9ได้ลบ18ลบ9คูณลบ9ได้81มันหน้าตาเหมือนกันไงคะ เราก็เลยจับให้อยู่ในรูปยกกำลังสองนั่นแหละ มันก็คือกำลังสองสมบูรณ์ลูก ก็คือจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบก็ได้แต่ถ้าเราใช้แยกแบบนี้มันก็จะง่ายแล้วเดี๋ยวมันเอาไปใช้ในเรื่องต่อไปด้วย ก็คือให้ฝึกจำแพทเทิร์นให้ได้อะสรุปค่ะ วันนี้ของเราที่เราเรียนไปกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ถ้า A บวก B ทั้งหมดกำลังสองก็จะเท่ากับอะไรคะ A กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองหรือเด็กๆอาจจะเคยได้ยิน อันนี้ค่ะ อันเดียวกันนะลูก A กับ B เป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองอันนี้คนจะชอบพูดกันบ่อย มากกว่าใช้เป็น a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองอันนี้คนจะนิยมพูดกันเด็กๆอาจจะเคยได้ยิน หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองแบบนี้นะคะอ่ะอีกอันนึง ก็คือ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสองมันเท่ากับกันเห็นไหมคะ ครูจะเขียนอะไรขึ้นก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ เขาก็จะพูดว่าหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปทำแบบฝึกหัดออนไลน์ วันนี้ก็จะเป็น แบบฝึกหัดที่ 6 แล้วถ้า ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปทำเลย ก็คือแบบฝึกหัดที่ 1-5 ค่ะ เข้าไปทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใครที่คะแนนไม่ดีทำใหม่นะจ๊ะทำให้ได้คะแนนเยอะๆทำให้ได้คะแนนเต็มเลยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเด็กๆทุกคนมีปัญหาก็ทักมาถามนะคะ ไปแล้วจ้า